โอ้สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวดูภารกิจ รถตกทางนะครับมันมันไม่เชิงว่าตกทางหรอกตรงนี้มัน ฮะ <laughs> ตรงนี้มันมันอันนั้นนะเป็นเหมือนน้องแตนผมเลยอ่ะกะว่าจะโชว์สักหน่อยแล้วมันมันวุบไปนะครับเนี่ย และอันตรายนะครับ เดี๋ยวดู เขากู้ภัยแป๊บหนึ่ง โอ้อย่าไปใกล้แมคโครมากใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยูทูบเบอร์วิ่งเต็มเลย ยูทูบเบอร์ไขว่เลยเนี่ย อ่าเอามุมนี้กันแล้วกันนะครับ โอ้มันจะจมไหมน้อนี่ฝั่งนู้นเนี่ย ถ้าทำไม่ดีนี่หงายเลยนะเนี่ย เอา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  เอาดีๆนะ อันตรายนะครับ โอ้ช็อตนี้ หวาดเสียวนะครับ เดี๋ยวขอไปดูไกลๆหน่อยไม่ดูใกล้นะครับ อ้าว อันนี้ใครนี่บ้านไหนนี่ ไหนเอาย่อยเอาเยี่ยวมาตรวจหน่อย
ตรวจเลยตรวจเลย
มาเลยสองหนุ่มเนี่ยลงมาลงมา
หลายด่านแล้วพี่เหลือตะขี้แล้ว
<laughs> จับตรวจเยี่ยววัยรุ่นอีกนะครับ โอ้เสียว โอ้ เอายังไงล่ะเนาะคราวนี้เนี่ย โอ้หวาดเสียวนะครับ บ้าวโอ้ โอ้ไปได้อยู่ โอ้ได้อยู่ได้ได้สบายบือ โอ้ โอ้ขึ้นง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงกันต่อ <laughs> เดี๋ยวเรามาลงหลุมนี้กันต่อนะครับ ผมลงไปแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ใช่หลุมนี้นะครับ ฮะ เราลงอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ช่างเหี่ยวเอามาลงอีก
เขาจะด่าไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยว ช่างเหี่ยวเจ้าไปเอารถมาลงอีกไหมเอารถผมมาลงอีก
หนึ่งจุดเก้าแม่ฮะมีการ
เออหนึ่งจุดเก้าก็ได้ไป เอาปะ
ไม่เอาค่ะ
รถคุณ
เอาน้องแตนผมก็ได้ แล้วก็เอาหนึ่งจุดเก้า ดึงดึงขึ้นเอาปะ
ดึงไม่ขึ้นหรอกขนาดรถบดดึงเมื่อกี้ยังลากยาวแบบ โอ้
แล้วจะไปไหนกันต่อเนี่ย
ก็จะไปบ้านคุณนั่นแหละ
มันผมไม่มีอะไรดอกมีแต่กีแตนนี่แหละเอามานี่แหละ
กลับเลยกันเดี๋ยวผมขอตัวกลับเลย
กลับไว้เถอะ
เอ้าก็คุณไม่ให้ผมไปไง
โอ้จะเลี้ยงเบียร์สักลังอยู่เนี่ยกินปะ
ฮะ
จะเลี้ยงเบียร์สักลังอยู่เนี่ย
ดีนะพอดีนะพอดีคอแห้งพอดีเลยอ่ะ
ดีนะ เดี๋ยวจะไปร้องเพลงให้ฟังด้วยได้ปะ
ร้องเพลงให้ฟังด้วย
อืม
จัดไป
ได้ปะ เอาเราจะร้องเพลงให้ฟังด้วย
เฮ้ยมันทำอะไรเมื่อกี้กระโดด
เดี๋ยวเรา เข้าบ้านกันดีกว่านะพา ต้อนรับช่างเอี่ยวสักหน่อยนะ เอฟ ซี มาโดน <laughs> รถมีเครื่องเสียงบ่เนี่ย ฮะ
อะไร
รถมีเครื่องเสียงบ่เนี่ย
มี
ดังปะ
ดังถ้าเปิด
ชุดเท่าไหร่ติดตั้งมาชุดเท่าไหร่
ติดตั้งมากับรถมากับสู
โอ้ <laughs> นึกว่าได้ตั้งมาแสนหนึ่งโอ้ยโอ้ย ตายแล้วทำบาปเมียข่อยเลย
โอ้ย หาทำเด้อวันหลัง จะเอามาโชว์เขาก็โชว์ไม่ได้เลยดูมาทำอะไรดูร่อง โอ้ตายเลย
อันนี้พกอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละไปอีกสามซอย
สามซอย
อ่าแล้ว
โค้งพอดีไหม
เกือบถึงโค้งอ่ะมันจะมี
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
อ๋อเลี้ยวขวาครับ
อืมอืมนั่นแหละเขาเรียกซอยสปาร์ค
พี่ใช่ปะเฮ้ย
อ๋อยกล้ออ้าวรถใครมาเนี่ย
เอาแล้วเราจะไปยังไง
นู่นเราไปกลับรถนู่นน่ะนะ
รถนู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถก่อน
ไปยังไง
นู่นนู่นเอารถไปกลับตรงนู่นนู่น ใช่ไหม โอ้ เอฟ ซี เขานึกว่าแต่เขาจะมานี่ ไม่มี เอฟ ซี คนโคกสักคนเลย
แต่ใส่อยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ไม่รู้จักผม เดี๋ยวเรา หา หาที่กลับก่อน
นี่เด็กข้างหน้านี่
มาเอาเยี่ยมาตรวจก่อน <laughs> ต้องวัยรุ่นแถวนี้โอ้ยาบ้าถูกครับเม็ดละยี่สิบบาทแถวนี้เนี่ยตำรวจไม่มาลงเลยนะครับ ฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วยถ้าเกิดว่าดูอยู่นะวัยรุ่นแถวนี้ โอ้เดี๋ยววัยรุ่นดูคลิปอีก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ก็ยาบ้าค่อนข้างเยอะนะครับแถวนี้ โอ้ลูกหลานติดงอมแงมเลยนะครับ ไปบ้านผมอ่ะไปติดละเดี๋ยวไปซื้อเบียร์ก่อน
เราขึ้นตรงไหน
เดี๋ยวไปไป
ถอยถอยถอย
ก็ไปกลับรถตรงนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวติด
ถอยขึ้นนู้นดีกว่า
ติดแมคโครเหรอถอยยาวเหรอ
ไม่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 ได้ทำ ไม่ได้ทำเลย เราจะไปรถไหน ไปก่อนเลยพี่ ไม่มีหรอกครับครับโอเคครับ
ไปกลับรถข้างหลังนู่นแหละ
มาทางไหนไปทางนั้น
เออมาทางไหนกลับทางนั้น
แก้มือใหม่ ไปสักช็อตไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่ใกล้อย่าไปกลัว
เอาไมโครให้ให้ไมโครตักดินใส่โอ้ไม่ได้ดินหลวงเดี๋ยวโดน
ไปไปลงตรงปั๊มน้ำมันก็ได้นะ
ฮะเออไปถอยรถตรงนู้นก็ได้
กลับตรงปั๊มน้ำมัน
อืม
ได้
ว่าจะให้ แมคโครตักดินใส่ให้สักรถบุงกีนึงแต่ว่ามันเป็นของหลวงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนเด้ง <laughs> อ่าโอเคนะครับผมโอ้พอละวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ